บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 20 เดือนสิงหาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่สเปอร์เจอกับวูฟแฮมป์ตันสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 18:30 น.อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลัง5นัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับทางด้านสเปอร์ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันนะครับชนะไป 0 เสมอ 3 แพ้ 2สำหรับทางด้านสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านสเปอร์ที่ชนะไป 2 นัด ส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันชนะไป 1 นัด แล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 2 นัด สำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมตอนนี้ทีมสเปอร์อยู่ที่อันดับที่ 4 ภายใต้การนำทัพของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ก็เพิ่งพาทีมบุกไปเสมอกับเชลซีไปด้วยสกอร์ 2-2 ในรายการลีกล่าสุด ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวของทางเดสตินีอูโดกี้แบ็กซ้ายดาวรุ่งจากอูดิเนเซ่ด้วยค่าตัว 18 ล้านยูโรและก็เซ็นสัญญายาวถึง 5 ปีโดยจะส่งตัวกลับให้ทางต้นสังกัดเดิมยืมตัวก่อน 1 ฤดูกาลสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานคริสเตียนโรเมโรตำแหน่งกองหลังกับโอลิเวอร์สคิปตำแหน่งกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งคู่ ทางด้านสเปอร์แผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 โดยจะวางอูโกโยลิสลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็ให้ดาวินชอนชานเซตกับอิลิกไดเออร์แล้วก็เบนเดวี่ลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านเอมิซอนรอยัตกับโรดิโกเบนตากูและก็บีแอร์ฮอยเบิร์กและอีวานปิลิชิตคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็ให้เดยานครูปเชฟกี้กับแฮร์รี่เคนและก็ซองฮวงมินลงทำหน้าที่เป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่าย ส่วนฝั่งทางด้านของทางวูฟแฮมป์ตันตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 14 ภายใต้การนำทัพของกุนซือบรูโน่ราเก้ก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลมไปด้วยสกอร์ 0-0 ในรายการลีกล่าสุด ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดก็ได้คว้าตัวของทางมาทิอุสนูนเยสกองกลางจากสปอร์ตี้ลิสบอนด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโรและก็เซ็นสัญญายาวถึง 5 ปีสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานราอุลคิมิเนสกับชิกินโย2กองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งคู่ทางด้านวูฟแฮมป์ตันแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางโซเซซาลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็จะให้จอห์นนี่กัสโตกับนาธานคอริงแล้วก็แม็กซิมิเลียนคีแมนและลายานไอนูรีลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านรูเบนเนเวียสกับเลอันเดอร์เดนนอเคอร์ยืนเป็นกลางรับ แล้วก็จะให้อาดามาตาโอเล่กับดาแนลโปเดนและก็เปโดเนโตยืนเป็นกลางลุกคอยปั่นเกมสนับสนุนกอนซาโลกูเอเดสตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านสเปอร์มีเกมรุกที่ดุดันมากกว่าเก่า ซึ่งอาจด้วยนักเตะหลายๆคนเริ่มทำความเข้าใจในระบบแผนของทางคอนเต้มากขึ้น การเซตเกมจึงทำได้อย่างลงตัวขึ้นเรื่อยๆ แต่ทางด้านเกมรับยังคงมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่ การเจอทีมที่เน้นแท็กติกแบบตั้งรับแล้วก็โต้กลับอย่างวูฟแฮมป์ตันจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งเปิดหน้าแรกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเปิดช่องทางให้ทางคู่แข่งอาศัยจังหวะผิดพลาดเข้าโจมตี ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่แล้วเมื่อซีซั่นก่อนนั่นเอง และการเจอกันในครั้งนี้เชื่อว่าทางคอนเต้น่าจะสั่งให้ทางลูกทีมเดินเกมอย่างระมัดระวังตัว และเน้นผลการแข่งขันเป็นสำคัญเอาไว้ก่อน การยิงขาดในเกมนี้ดูแล้วคงเกิดขึ้นได้ยาก เพราะฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาจึงน่าอยู่รองทางฝั่งวูฟแฮมป์ตันมากกว่า สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางด้านสเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่งฟันธงสเปอร์ชนะ2-1 ความมั่นใจอยู่ที่ 90% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเป็นศึกระหว่างคู่สเปอร์เจอกับวูฟแฮมป์ตันสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 18:30 น.ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไปบาดตูดใครก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย ถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้ก็ผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม